ชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องปู่ 40งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 บนอย่างเดียวนะพี่น้องเนาะบนอย่างเดียว บนอย่างเดียวตรงๆบ่เกี่ยวกับล่างเบิ่งนำกันพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้ว เวลาเหลือบ่กี่ชั่วโมงบ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้อง เวลาเหลือบ่หลายจอจันเข้ามาแล้ว16 68ปู่ 40พี่น้องเข้ามาเบิ่งหลักสิบ 10 บนมาเบิ่ง10บน 8 1เลขเก้าคือเป็นจั่งซี้ 9หน่วย 7 2 3อันนี้หลักสิบเด้อพี่น้องหลักสิบหลักสิบบนบนอย่างเดียว อันนี้หลักหน่วย ปู่เน้นที่3เด้อพี่น้องเด้อ ปู่เน้น3 อันนี้คือหลักสิบ อันนี้คือหลักหน่วย อันนี้คือบนอย่างเดียวได้อพี่น้องได้อหลักสิบบนเห็นบ่อันนี้หลักหน่วยละหลักหน่วยบนนี่ หน่วยสิบ ขั้นจับผิดเดี๋ยวสิจับชุดเต็มให้เบิ่ง แต่ว่าปูจับให้สองคู่ อันนี้สิจับให้ FC เบิ่ง ว่าปูฟันธงตัวใด โค้งสุดท้ายแล้ว อันนี้สิจับชุดเต็มให้พี่น้องเฮาเบิ่ง อันนี้เลขอีหยัง เลขสอง เขียนผิดพี่น้อง เลขสอง โอ้เลขสองพี่น้องขอโทษขออภัยนะบ่แม่น เลขสอง เลขสองพี่น้อง แสดงว่าหน่วยกับสิบ สิบกับหน่วยนี่ส้นที่สองตัวนี้ เลขสอง เดี๋ยวเขียนพี่น้องเบิ่งดอกลายมือปู เดี๋ยวจับคู่ขั้นจับคู่สุดเต็มได้พี่น้อง อันนี้หลักสิบ เจ็ด เจ็ดแปด เขียนผิดอีกแล้วเห็นว่าขอโทษขออภัยพี่น้อง 8 7เพราะว่านั่นหลักสิบ8 7 8 2 8 2 8 3 8 2 8 3 1 7ชุดเต็ม17 12แล้วก็13อันนี้คือชุดเต็ม27แล้วก็22แล้วก็23 1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่ชุดเต็มได้พี่น้องเลย อันนี้คือชุดเต็ม นี่ขั้นจับออกมาที่ได้ชุดเต็มที่ได้เก้าคู่นี่ ฟันที่สามเด้อพี่น้องเด้อสายวิ่งสายแลนอันนี้คือบนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือบน ปูฟันที่สามนะ23อันนี้ตัวฟันเด้อพี่น้องเด้อตัวเน้น83 23 83บนอย่างเดียวตรงๆเด้อพี่น้องเด้อบนอย่างเดียวตรงๆ นี่ตัวปูฟัน อันนี้จับให้พี่น้องเขาเบิ่งซื้อที่จริงแล้วปูให้สองคู่นี่ อันนี้จับชุดเต็มให้พี่น้องเขาเบิ่งซื้อ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ ของปู่40 16พฤษภาเมื่อแรงนี่4 โมงแรงนี่ อันนี้หลักสิบบนนะพี่น้องอันนี้บนอย่างเดียวตรงๆบ่ต้องกลับอันนี้หลักสิบอันนี้หลักหน่วย ส่วนหลักสิบนี่มี8 1 2หลักหน่วยนี่ก็มี7 2 3นี่ อันนี้แอดจับให้เบิ่งชุดเต็มมือซื้อที่จริงเราปูให้สองคู่นึงนี่ อันนี้ชุดเต็ม87 13 82 27 83แล้วก็22 17แล้วก็23อัน12อันนี้ชุดเต็มบนอย่างเดียวตรงๆปูฟันที่3เลยพี่น้องสายวิ่งสายแลนนี่ ฟันที่3ปูจับคู่ให้แค่2คู่อันนี้จับให้เบิ่งซื้อ คือชุดเต็ม ปูจับคู่ให้23กับ83สองคู่เด้อพี่น้อง บนอย่างเดียวตรงๆไม่ต้องกลับ มาเบิ่งลายมือปูบัดนี้เห็นปะ ปูจับให้สองคู่หนึ่งอันนี้จับให้ FC เบิ่งซื้อนี่ นี่ปูจับให้สองคู่เห็นปะ ปูจับให้สองคู่หนึ่ง23กับ83สองคู่สองหางนี่ พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอาลายมือปูก็ได้ เอากราบขอบพระคุณปู่40ได้หลาย ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกัน4 โมงแลงนี่ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม